ใหม่ สวัสดีวันนี้มาอยู่กับเยโกโซนะคะ
อยู่ไหนอะไม่เห็น
โอ้ยโอ้ยยังยังไม่ได้ลงไปเลยไม่แล้วไม่แล้ว
ไหน
ไม่ละเออ ที่เกมนี้จะมียึดฐานก็เพื่ออะไรไม่รู้นะ เป็น kit battle เป็นแบบ kit battle แบบว่ามีมีมีคนมีคนมีคน แบบว่าคล้ายๆ พี วี พี กันนั่นแหละมันก็พี
ก็อยู่ในพีระมิดด้านขวาเนี่ย
วี พี กันนั่นแหละเนาะ แล้วตีกันเราได้ตังค์อ่ะ แล้วก็จะมีสายเรื่องอันนี้แล้วก็เป็นสายแบบว่าเกาะเพชรตายยากนะเนี่ย ตายยากแต่ว่าดาบดาบมันมันไม่ค่อยสะใจเราเท่าไหร่ โดยชุบเพชรเนี่ยมันจะเป็นตัวที่
อย่าใช้ยา
ฮะ ตัวไอ้ชุบเพชรมันจะเป็นตัวที่
พอได้หนึ่งมาอีกได้อีก
ที่ว่าเพิ่มเลือดให้เรา เออก็จะพูดได้ นี่ก็ตีจนเสียสมาธิตาย
อ่ะอัดยังเนี่ย
อัดแล้ว เนี่ยจะพูดพร่ำเพรื่อทำไมเนี่ย อ่าคุณลินอยู่ไหนก็ไม่รู้ คุณลินเป็นแบบว่าเป็นโกแต่ว่าล่องหนอะล่องหนโอ้ยใครปายาพิษมาเนี่ย
ไม่ได้ดาบมันไม่แรง
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน เล่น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 เจอกันตรงไหนดี
พีระมิดด้านขวา
เจอกันตรงไหนนะ
พีระมิดด้านขวา
พีระมิดมันมีหนึ่งพีระมิดไม่ใช่หรอวะ
สองอันมีด้านซ้ายกับด้านขวาไง
ไม่รู้ว่าดิมีคนมาเต็มเลย
ไปด้านซ้ายก็ได้
อยากเขามาด้านขวาแล้วนะ มีคนมาเต็มเลย
เอาอยู่ไหนอะ
ไม่เห็น มีคนมาเยอะเลย เดี๋ยวไปด้านซ้ายดีกว่า เดี๋ยว
วิด้านขวาไม่มีใครเลยอะ
เดี๋ยวเขาสับสนซ้ายกับขวาไปแล้ว เนี่ยถ้ามองจากมุมมองนี้
ไปด้านขวา
ตรงนี้ก็ขวาใช่ปะอันนั้นก็ซ้าย เออ
ก็คือโดดลงมาแล้วด้านขวาเลย
เดี๋ยวไปด้านซ้ายแป๊บ ลองไปดูด้านซ้ายแป๊บ อืม ไอ้ฆาตกรหุบปากฟ้องตำรวจแน่ ใครพิมพ์วะ <laughs> เอาก็ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาสติ๊กเข้าไป ไอ้โดยมินิเกมนี้มันจะมีความกระตุกน้อยกว่าเบสวา ไหนแล้วนั่นไหนแล้วพีระมิดด้านขวาด้านซ้ายคือมันมีหนึ่งพีระมิด
มาเลย หนึ่งพีระมิดอะไรมันมีตั้งสองอันของพีระมิด
ไหนวะ มาเจอกันที่ฐาน
ที่มันเป็นตึกอะมีอยู่ด้านขวา เอางี้มาจุดเกิดก่อน
มาจุดเกิดก็ตายดิไปกู ไปโค้ง
เอาตายดิ
ไปโค้งโค้งที่แบบว่าให้เยอะ
ตายเร็วๆ
นะ
ตายหรือยัง
ไม่ เรื่องอะไรจะตายเนี่ยเหรอพีระมิดมันสีแดงแดงเหลืองเหลือง
เออเห็นแล้วไม่ต้อง
แดงแดงเหลืองเหลืองอะไรของมันเนี่ย
ตายหรือยังเนี่ยถาม
ยังไม่ตาย
ตายไปเถอะมาเจอกันก่อน
ไม่เว้ย ไหนว่าพีระมิดด้านซ้ายด้านขวามันก็ยังไม่เข้าใจระบัดนี้ เออที่เห็นเป็นงูเนี่ยบนตัวมันเนี่ยตรงตรงกลางตรงนั้นอ่ะเออตรงที่
โอ้ย ตายตายเร็วๆฆ่าตัวตาย
ให้เราไปยึดเพื่ออะไรไม่รู้ยึดยึดแล้วก็ไม่ได้อะไรหรอก เพื่อความสนุกเฉยๆรู้ดิไม่มีใครมาสนใจเขาเลยในวิ่งวิ่งกลาง
ตัวตายเร็วๆมาเจอกัน
ฝ่าดงฝนเนี่ย
อยู่ตรงไหนเนี่ย
กำลังตรงมาจุดเกิด เดี๋ยวก็มีคนสนใจเขาแล้วล่ะ แกอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวไปนั่งอยู่จุดเกิดเขาเลือกไปกินพริก
ไหวไหวไหวออก เนี่ย แกอยู่ไหน
แป๊บนึงอยู่จุดเกิด
เขาก็อยู่จุดเกิดนะ
เห็นไหมเนี่ย
เห็นแล้ว ไอไอตัวเหลืองๆเนี่ย อ่ะ
เอ้ยติดไฟติดไฟเอ้ย
เอาติดติดไฟได้ไงอ่ะ
มันมีคนใช้ skill ตรงนู้น
เอา
โอ้ยใคร ใครมันใช้ skill วะ
น้ำน้ำน้ำมีน้ำไหม เธออยู่ไหนถือดาบด้วยโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่ซุป
เอาเอา นำไปเลยนำไปเลย เหลืออีกหกสิบบาทเราก็ซื้อ skin โค้ดได้แล้วนะ
ทางนู้นน่ะพีระมิดด้านขวานู่นทางนู้น
ไหนวะ
ทางนู้น
อันนี้น่ะขวาอันนี้น่ะซ้ายแต่เขาเห็นแต่พีระมิด้ด้านขวาแต่พีระมิดด้านซ้ายยังไม่เห็น
โอ ย อยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นละ
อยู่จุดเกิดยังไม่ได้ลงมาเลยเนี่ย
โอ้ย บัดดี้บัดดี้เห็นไหมไฟลุกท่วมตัวเขาเลย
เห็น โอ้ยแล้วใครเนี่ยทำจังเนี่ย
มันมีคนใช้ skill อ่ะ
เดี๋ยวเขาลงไปแล้วเขาไม่ไหวแล้ว ไหนอะพีระมิด ไหนเธอเป็นดาบลอยได้เขาดูหน่อยดิ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ไหนวะ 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 นางก็แบบว่าหายเราไปกับตา ไปตีคนอื่นนะเนี่ย
เขาไม่เห็น
ตี โอ้ย ตีฉันจัง
อยู่ไหนอะเขาอยู่อันที่โดดอะ
จะตายแล้วลูก ไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
อยู่ที่เกิดอะ อยู่ที่กระโดดอะ
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนหวัดดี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 
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นเอ๊ะ ไหนอ่ะ
เขาไม่
ขึ้นมาตรงไหนอ่ะ
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาแล้วมาตรงกระจกสีแดง
ขึ้นมาแล้วมาตรงกระจกสีแดง
กระจกสีแดงเห็นไหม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 เห็นเข้าหรือเปล่า
อ๋อเห็นเห็นเห็น
มาเลือก skill skill กอดทองราคาเท่าไหร่
ฮะ สี่ร้อยเท่ากับแก กรอบเพชรกรอบเพชรไม่ใช่กรอบทอง โอ๊ยใครดำวะ
โอ้ยโอ้ยเบื่อ
เดี๋ยวเราลงไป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  ลงไปมันก็ตายอยู่วะ โอ๊ย
ตายอีกแล้ว
ดีเพิ่มเลือด โดนฟันอีกแล้วตอนนี้ตายอีกแล้วเดี๋ยวนะ เรายังไม่ทันตั้งหลักเลยนะตอนนี้
เอา มีคนเล่นโปรอีกแล้วอ่ะ
ไม่ใช่โปมันเป็น อาร์ พี จี แต่ก็อยากรู้จังโปใน Minecraft มันมีเหรอ เท่าที่รู้นะมีแต่มอด แอะแอะนี่เน่ตีไอ้เหล็กเนี่ยตีพี่เหล็กพี่เหล็ก พี่เหล็ก พี่เหล็กมาดิ สำหรับเธอฉันให้ดาบมหาปลัย เนี่ยดาบมหาปลัยรู้จักไหม โอ้ไอ้นี่มันก็ตีโคตรไกล มอดไปแล้ว น่าเบื่อน่าเบื่อ
เบื่อจัง
ฆ่าใครไม่ได้สักคนเลยชีวิตนี้รอบนี้รอบนี้ เราก็จะมาฆ่าเจนี่กัน เออฆ่าลินฆ่าลินหลงชื่อเพื่อนเธอกับเธอจริงเลย
อย่าอย่าตี
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
ตีคนอื่นอยู่อ่ะ
ไปตีผู้หญิงจะผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง นี่อยากอยู่เทิร์นตัวเองนะช่วยไม่ได้ นี่
ตายเลย
เขาฆ่าให้
ตีคนอื่นอยู่แล้วก็ตายเลย
เย่ได้สามร้อยห้าสิบบาทแล้วอีกห้าสิบบาทก็จะซื้อ skill โกดได้แล้วล่ะ อืมตีเป็นสองครับ ตีมันตีมันนี่ สามร้อยหกสิบบาทอีกสี่สิบบาทเท่านั้น อ่ะเจนี่หรือเปล่าโอ้เจนี่เหรอลิน อุ้ย อ่ะทำไมตีไม่เข้า อุ้ยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด แล้วก็ตีกูตาย
ก็ตี
จังตีจังตีจัง คือเราจะไม่คิดถึงบุญคุณของคนอื่นถึงแม้มันจะมาตีให้เราก็เถอะ โอ้โหนี่ skill เลยวะ โดดไกลโดดไกล หนีครับตอนนี้หนีหนี ตอนนี้ทำได้แค่นี้นะครับ อ่า
เฮ้ยขอตีขอตีหน่อยได้ไหมอ่ะ
เนาะเจ ไทยไม่เจอ อีกแล้ว เธออยู่ไหนจ๊ะ
โอ้ยทำไมจัง
อยู่ อย่าวิ่งไปจังเลย
ให้ไปถึง
อย่าหนี ฉันผู้หญิงน่าจะลงน้ำไปนะมันจะได้
ทำไมต้องท
ช้าๆเอ๊ะ ข้อเสียของมันคือใน skill เนี้ยมันจะวิ่งช้า เอาตีให้ตายอือหือไม่ตายทำไมกระเด็นไปวะดาบดาบแรงจัง จะขึ้นว่าเราตายหรือตายแล้ว สวัสดีคุณคุณลินน้ำลิน
ำสวัสดี
ลินลินลิน ลินลินลิน เราเข้าไปอยู่ในร่างของเธอแล้วเอา
ขอตีฟรีหน่อยได้ไหมอะ ได้ไหมได้ไหม
อะไร
ได้ไหมได้ไหม
ตีได้เหรอวะ
ขอตีหน่อยจะเก็บตังค์
ตีไม่ได้จุดเกิดตีไม่ได้
ไม่ไปข้างล่างไง ไปด้านซ้าย
อะไร
อันนี้หน่อย
เป็ดฟังไม่รู้เรื่อง
ตามมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเคลียร์ลูกค้าก่อน
มันตีกันได้ไงวะ
ใช้โปร โอเคด่าด่าเสร็จสิ้นแล้วเอามามามา
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
มามาอยู่นี่นี่นี่เออสวัสดี
อยู่ไหนอะ มาอันนี้คือพีระมิดด้านซ้ายไปกันเถอะโอ๊ยอย่าตีเก็บตีได้ไหมโอ๊ยใครตี
โอ๊ย
โอ๊ยใครตี
ตีไปตีไปเธอจะชนะเหรอ เพิ่มเลือด
โอ๊ยไม่มีคนมาใส่ยาพิษ
ตายตายตาย ไหนล่ะพีระมิดด้านซ้าย อยู่แถวเนี้ยแหละกระโดดแถวแถวตึกด้านซ้ายน่ะ
ไปไหนอะอยู่ไหนอะ เขาอยู่พีระมิด
เอาก็มาก่อนเนี้ย
ตึกด้านซ้ายอะ
อยู่ข้างในตึกวะเนี่ย
อืมสวัสดี
เนี่ยพีระมิดแก
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
โอ้ยโอ้ยพีระมิดเชี่ยอะไรของแกเนี่ย
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
เพิ่มเลือดเว้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ยไฟไฟ หลบมาทางกระบองเพชร ดูดิมัน มันจะตีโดนไหม ตีโดนไหมลูก
ๆ เออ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  หายไปไหนแล้วอะกลับมา
ไปฆ่าคนอื่น ฉันจะเอาตังค์แค่สามสิบบาท
เอาไม่เขาตีจะปั๊มจะปั๊ม สามสิบบาทตี
อีกยี่สิบบาท
ฝนตกไม่ท่วมมานะเนี่ย
ทำไมว่ามาไฟกับไม่เกาะเพชรเวลอัพเลย ที่เกาะเล็กมานี่ ตีไม่โดนตีไม่โดนเอ้ยโดนแล้ว โอ้ยจะตายแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอก
อยู่ไหนอะอยู่ที่ฐาน
ตายเลยเหรอ แปดสิบอีกยี่สิบบาทก็จะซื้อ skill โกดได้แล้ว โอ๊ยอะไรวะ อาร์ จี จี อีกแล้วเหรอ อันนี้ก็ขอจบคลิปไป ไปเคลียร์ต้นก่อนนะ บาย
วันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อย